11 คู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆ ค่ำๆ บ่ายค่อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะ รวมเซียนเลยนะคะเนาะค่ะ คุณผู้ชม ฟ้าวแหมค่ะ เพราะว่าตอนนี้เวลาจวนเข้ามาแล้วเนาะ ก็โทรศัพท์มีติดขัดนิดหน่อยค่ะ คุณผู้ชม มันก็เลยเฮ็ดให้ช้าไป จินตนาขออนุญาตอาจารย์เซียนของลาวพัฒนาทุกๆ อาจารย์เด้อค่ะ สามอาจารย์ของคุณมาดาม แล้วก็ของพี่ฝนนครพนมกับของอาจารย์ตรงเตงค่ะ ซึ่งอาจารย์ตรงเตงเนาะค่ะ ให้มาตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็บ่ทันได้ลง กะว่าให้รอลาวพัฒนาของท่านอื่นๆ มา ค่อยจะเรียงกันไปเลย มีความคิดว่าจังซั่นนะคะ คุณผู้ชม แต่ทีนี้ไม่เป็นอย่างที่คิดค่ะ ก็เลยผิดหวังนิดหน่อยค่ะ คุณผู้ชม เพราะโทรศัพท์มันฝืนค่ะ อากาศร้อนแฮงค่ะ แล้วก็เวลาบ่ได้ค่ะ คุณผู้ชม มันอัดคลิปมันโหลดบ่ได้ค่ะ มันบ่ไปให้เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ จินตนาก็ต้องตามไล่ไปเช็คอิหยังต่างๆ ของโทรศัพท์ค่ะ เสียเวลาไปค่ะ คุณผู้ชม แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นอุปสรรคเนาะค่ะ ในการลงลาวพัฒนามื้อนี้ค่ะ คลิปหน้าจินตนาจะพยายาม ลาวพัฒนาจะบ่ลงในมื้อที่ลาวพัฒนาออกเนาะค่ะ จะลงไว้เนิ่นๆ ให้คุณผู้ชมไปเบิ่งดีกว่าเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เป็นการผิดพลาดขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ อาจารย์ทุกท่านค่ะ พี่ฝนนครพนม แล้วก็อาจารย์ตรงเตงค่ะ แล้วก็มาดามค่ะ ที่ลงให้ล่าช้าเนาะค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมก็รอถ้าเบิ่งคือเก่าค่ะ ในคลิปนี้จินตนาขอรวมค่ะ ขอรวมอาจารย์เลยค่ะ สามอาจารย์เลยนะคะ ถือซะว่าสรุปเนาะค่ะเนาะ ถือซะว่าสรุปตัวเลขลาวพัฒนาค่ะ ในมื้อนี้วันที่ 3 เมษายน 2567 ค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยววันที่ 5 จินตนาขอแก้ตัวใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าแก้ตัวเพื่อให้อะไรๆ ที่มันลงตัวค่ะ จินตนายังสับสนอยู่เนาะค่ะเนาะ และแต่ก็ยังมีสติบ้าง ดึงตัวเองค่ะ มีดึงไว้เพื่อให้คุณผู้ชมได้ดูแนวทางที่แยกออกมาเนาะค่ะ ถ้ารวมกันก็ย้านคุณผู้ชมเบิ่งบ่ทันเนาะค่ะ เพราะว่าจะอธิบายของแต่ละอาจารย์แล้วซี้เนาะค่ะเนาะ เวลามันสิไปยาวเกินไปอะค่ะ ก็เลยจินตนาก็เลยพยายามค่ะ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นมีอยู่สองอย่างนะคะ คุณผู้ชม คอมเมนต์ให้แหน่เด้อค่ะว่าจะให้รวมเซียนทีเดียวเลยบ่ค่ะ หรือว่าจะให้ทีละอาจารย์เนาะค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์มันไว้ใจบ่ได้เนาะค่ะ คุณผู้ชม มันฮ้อนค่ะ ฮ้อนแล้วมันบ่เดินค่ะ คุณผู้ชม เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ไปให้ เลยสิขี้คร้านคือเฮานี่ล่ะติค่ะ มันป่วยมันเมื่อยเนาะ คนก็สิคือกันค่ะ เพราะฉะนั้น จินตนาก็เลยขอเกริ่นไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เพื่อความชัดเจน จะได้รู้ว่าเป็นหยังคือลงช้าแท้เนาะค่ะ ถ้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มีแต่อาจารย์ดังๆ ดีๆ เด็ดๆ ทั้งนั้น แต่ลงช้าทำไมค่ะ จินตนาขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของคืนนี้นะคะ คุณผู้ชม มื้อนี้วันที่ 3 นี่ค่ะ ตัวเลขของแต่ละอาจารย์เนาะค่ะ คุณผู้ชม ให้สังเกตตัวเด่นวิ่งรูดค่ะ คุณผู้ชม แต่ละอาจารย์แต่ละเซียนเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูดของเพิ่นนะคะ จะไม่ค่อยหลุดค่ะ คุณผู้ชม ถ้าเฮาเบิ่งเป็นตรงนั้นเฮาจะบ่ขาดทุนเนาะค่ะ แต่ถ้าเราดูไม่เป็นเราจะไปตามแนวทางที่เพิ่นเขียนให้หรือว่าจับคู่ให้มานะคะ อันจั่งซั้นมันเป็นการแบบหลายตัวเกินไปค่ะ คุณผู้ชม มันจะเยอะค่ะ พอตัวเลขเยอะ มันจะทำให้เราลงทุนทีละน้อย พอได้น้อยปุ๊บมันจะไม่คุ้มทุนค่ะ ทีนี้ถ้าเราดูตัวรูด ตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ เฮาจะรูด 2 เฮาก็มี 2 หยังของเพิ่นจั่งซี้เนาะค่ะ ไปเบิ่งใส่กันหลายๆ เซียนหลายๆ อาจารย์ เสร็จแล้วแล้วเขาก็มาจับคู่ใส่เลยค่ะ คุณผู้ชม อย่างนั้นเราจะไม่พลาดค่ะ แต่ถ้าเราไม่ดูตัวเด่น เฮามีแต่สิไปเอานำเพิ่นเบิดเลย เฮาก็มักเบิดทุกอาจารย์ เฮาก็ย้านมันอาจารย์นี่ก็เข้า อาจารย์นั่นก็เข้าเนาะค่ะ ทีนี้มันจะพลาดค่ะ คือมันจะได้ลงทุนเยอะ แต่ทีนี้ถ้าเราจับได้ จับหลักมันได้ จับเด่นตัวเด่นมันได้ จับตัวสำคัญของหัวใจเลขได้ สมองของเลขได้ก็คือ ดูตัวเด่น ตัวเด่นตัววิ่งรูดค่ะ คุณผู้ชม สังเกตว่าทำไมอาจารย์ให้เลขมา ทำไมเขาให้ตัวเด่นวิ่งรูดมา ทำไมเขาบอกว่าเน้นๆ เอาสิเนาะค่ะ คุณผู้ชม นั่นละก็คือสูตรของเพิ่นล่ะค่ะ สูตรของอาจารย์แต่ละนั้นๆ มา เพิ่นจะให้ตัวนั้นมาทุกคนนั่นแปลว่าเพิ่นมั่นใจล่ะค่ะ คุณผู้ชม ให้ตัวเด่นมา เพราะว่าบางอาจารย์เพิ่นบ่ให้เด้ค่ะ เพิ่นจะจับคู่มาให้เลยนะคะ แต่อาจารย์ส่วนมากเพิ่นมั่นใจค่ะ เพิ่นจะให้ตัวเด่นมาค่ะ คุณผู้ชมให้สังเกตค่ะ ค่ะ เริ่มด้วยของมาดามนะคะ มาดามลาวพัฒนาค่ะ มื้อนี้วันที่ 3 เมษายน 2567 ค่ะ คุณผู้ชม มาดามให้วิ่งรูด 0 และ 2 ค่ะ ให้เบิ่งตัวเด่นเพิ่นเด้อค่ะ 0 และ 2 ถ้า 0 มาจะเป็น 0 อะไร 07 08 09 และ 00 เป็น 0 หยังคุณผู้ชมก็เบิ่งเอาค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าตัวเลขเพิ่นให้มา ของเพิ่นบ่ค่อยพลาดเลยค่ะ คุณผู้ชม แต่เจ้าตัวเพิ่นนับกับ 12 งวดนี้ล่ะค่ะ ถ้างวดนี้เข้าค่ะ เพิ่นมั่นใจเนาะค่ะ มื้อนี้จั่งใด๋ก็พาแตกแน่นอนว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ถ้า 2 มาก็คือ 27 28 29 และ 22 ค่ะ 22 นี่เบิ้ล วันนี้วันพุธจะเบิ้ลไหม แล้วก็จับคู่ให้ 3 ตัวค่ะ 027 028 029 แล้วก็ 002 ค่ะ งวดที่แล้วของเพิ่นก็แตกเด้อค่ะ คุณผู้ชม งวดที่แล้วก็เข้า 15 ค่ะ 15 ของเพิ่นเข้าเนาะค่ะเนาะ ตรงๆ เนาะค่ะ ของมาดาม งวดที่แล้ว 1596 ใช่ไหม ของเพิ่นเข้าเด้อค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะไปต่อด้วยของอาจารย์พี่ฝนเนาะค่ะเนาะ ของพี่ฝนนครพนมค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะ ชึบ แล้วก็ของพี่ฝนค่ะ พี่ฝนนครพนมค่ะ ให้มา 6 และ 7 ค่ะ คุณผู้ชม 7 เป็นตัวรูดค่ะ ตัววิ่งรูด 6 และ 7 ค่ะ คุณผู้ชม เน้นทั้งสองตัวนั่นแหละค่ะ คุณผู้ชม 6 กับ 7 ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ 62 63 64 ค่ะ 72 73 74 เห็นบ่ค่ะ คุณผู้ชม ก็ยังมีต่ออีกอยู่ค่ะ ก็คือมันจะคล้ายๆ กันค่ะ ก็คือ 62 72 จังซี้เนาะค่ะ 63 73 64 74 คล้ายกันเยอะมากเลยค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ ของพี่ฝนนี่ก็คือพี่ฝนนครพนมนี่ เพิ่นก็มีชื่อเสียงของตัวเลขแนวทางหลายๆ แนวทางเนาะค่ะ คุณผู้ชม ซึ่งตัวเลขดีๆ เด็ดๆ ของเพิ่นนะคะ ฉายาของเพิ่นน่ะ มีมาก่อนค่ะ คุณผู้ชม ก่อนที่จะมาลงในช่องจินตนา Channel ค่ะ ของพี่ฝนเนี่ยเข้ามาตลอดนะคะ คุณผู้ชม ไม่ผิดหวังค่ะ แล้วก็ตัวเลขแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ ให้กันตัวกันเนาะค่ะ คุณผู้ชม ตัวกันก็คือ 71 66 และ 77 ค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่า 6 กับ 7 มันมานำกัน เพิ่นว่าทิ้งไม่ได้สักตัว คันมันกอดกันก็สิเป็น 76 เท่านั้นนะคะ คุณผู้ชม แต่ทีนี้เพิ่นบอกว่าก็ลองดู เพิ่นเลยกันให้ตัวหนึ่งก็คือ 71 แล้วก็ 66 แล้วก็ 77 ค่ะ เป็นตัวกัน กันไว้สามคู่ค่ะ คุณผู้ชม ดูเหมือนเยอะนะคะ แต่ว่าตัวกันไว้เฉย แต่ตัวเน้นก็มีค่ะ ตัวที่เพิ่นจับคู่ให้ได้ซื่อๆ ก็มีค่ะ คุณผู้ชม แต่ก็ไม่แบบว่าไม่ออกตัวเน้นเสมอไปเนาะค่ะเนาะ คุณผู้ชมเนาะ มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอนะคะ สำหรับพี่ฝนนครพนมค่ะ ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 3 เมษายน 2567 ค่ะ คุณผู้ชม คืนนี้ขอให้ปังนะคะ พี่ฝน พี่ฝนจะพาปังค่ะ แล้วก็ค่ะ สุดท้ายของอาจารย์โต่งเตงค่ะ คุณผู้ชม ของอาจารย์โต่งเตง เป็นลาวพัฒนาค่ะ อาจารย์โต่งเตงให้มา วันที่ 3 เมษายน 2567 ค่ะ ตัววิน 716 238 ค่ะ คุณผู้ชม อยู่ในนี้ต้องมีแน่นอนค่ะ ต้องมาแน่นอนค่ะ 716 238 เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัววิ่งรูดค่ะ 2 กับ 7 มาอีกแล้ว 7 ค่ะ คุณผู้ชม 2 มาอีกแล้วค่ะ คือเด่น 2 และ 7 ค่ะ จับคู่ให้ 26 76 28 78 27 73 ค่ะ คุณผู้ชม ของอาจารย์โต่งเต่งมางวดแล้วแตกพัวไม่ต้องกลับนะคะ คุณผู้ชม 24 ที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม วันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ แตก 24 ไม่ต้องกลับโดดๆ เลยค่ะ ของอาจารย์โต่งเต่ง ส่วนวันที่ 3 เมษายนนี้คืนนี้นะคะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนาของอาจารย์โต่งเต่งจะแตกบอค่ะ คิดว่าแตกแน่นอนค่ะ คืนนี้ตัววินจะมาแน่นอนค่ะ หลัก 2 กับหลัก 7 ตรงกันเกือบทุกอาจารย์นะคะ คุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ คุณผู้ชม แต่ถ้าเข้ามากกว่าหลุดก็น่าเชื่อถือก็จัดไปค่ะ คุณผู้ชม ถ้ามักกะจัดเด้อค่ะ คันบ่มักกะผ่านเนาะค่ะเนาะ จินตนาขอขอบพระคุณอาจารย์ที่ให้แนวทางตัวเลขมาค่ะ ทุกๆ อาจารย์ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์โต่งเต่ง พี่ฝน นครพนม แล้วก็คุณมาดามค่ะ พ่อยอด บุรีรัมย์ แล้วก็อาจารย์ต้อยนำโชค แล้วก็อาจารย์โยค่ะ แล้วก็พ่อเสิร์ชเนาะค่ะเนาะ ทุกๆ อาจารย์ที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาที่เข้าปังๆ มาตลอดในช่องจินตนา Channel ติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดตัวเลขแนวทางค่ะ ขอให้หมาน ขอให้ปังทุกๆ คนเด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ